สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีผู้บริหารกระทรวงการคลังแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญค่ะและรัฐบาลนี้ค่ะก็เน้นย้ำว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็เราก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นโดยมากแล้วก็จะเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจทำให้พี่น้องประชาชนมีกินมีใช้ค่ะ ที่ผ่านมานะคะเราก็ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็คนพิการค่ะโดยมีการมอบเงิน 10,000 บาทค่ะให้พี่น้องประชาชน กว่า 14.45 ล้านคนนะคะที่เกิดขึ้นแล้วในเฟสแรกค่ะให้เศรษฐกิจถูกกระตุ้นขึ้นแล้วก็บางคนก็เอานำเงินที่ได้เนี้ยมารวมกันในครอบครัวเพื่อต่อยอดทำธุรกิจแล้วก็หารายได้เพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่กระตุ้นเศรษฐกิจไปแล้ว1รอบนะคะแล้วรอบนี้ก็เป็นรอบที่2ค่ะที่ในวันนี้เองค่ะเราก็จะมีการแจกเงินหมื่นนะคะผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนค่ะให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน3ล้านคนเศรษฐกิจไทยนะคะจะถูกเติมเงินกว่า 30,000 ล้านบาทในวันนี้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยเกิดขึ้นค่ะแล้วก็หวังว่าเงินจำนวนนี้ก็จะสามารถช่วยพี่น้องประชาชนในการบรรเทาทุกข์แล้วก็แบ่งเบาภาระได้หลายๆอย่างแล้วก็อาจจะสามารถต่อยอดหลายๆอย่างในชีวิตได้อีกด้วยค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะก็ขอให้ ทุกท่านที่รับไปนะคะก็ได้ ใช้ กันอย่างเต็มที่แล้วก็สบายใจนะคะโครงการนี้ค่ะก็จะช่วยผู้สูงอายุนะคะและแน่นอนว่าเฟสต่อไปที่สื่อมวลชนก็อาจจะรอฟังอยู่ก็เดี๋ยววันนี้กระทรวงการคลังก็จะให้สัมภาษณ์ต่อจากนี้ด้วยนะคะเพื่อทราบถึงรายละเอียดต่อไปข้างหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ กราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ 5 4 3 2 1เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ สูงวัยชื่นมื่นเงินหมื่นทั่วหน้าลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญรัฐมนตรีทุกท่านและผู้บริหารที่นั่งบริเวณแถวหน้าขึ้นด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ แล้วก็การเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้กับพี่น้องที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมวิดีทัศน์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับที่นายกอุ๊งอิ๊งให้การสนับสนุนตัวนี้มาครับ
เพื่อนบ้านเขาบอก แล้วก็ใน YouTube เขาก็บอกน้องเขาเช็คให้ปลื้มใจค่ะ
ดีใจสำหรับเงินหมื่นสำหรับผมนะไม่ได้จับมาหลายปีแล้วเพราะว่าเราเกษียณออกมานี่เราไม่สามารถที่จะไปทำงานต่อได้แล้ว
ขอขอบพระคุณ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งมากครับที่นายกไม่ละเลยคนแก่อย่างลุงขอขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอขอบคุณรัฐบาลที่เยียวยาผู้สูงอายุ ป้าก็ดีใจมากเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่มีรายได้อะไร
เงินชุดนี้เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับรัฐบาลชุดนี้
ดีค่ะท่านนายกค่ะ
สวัสดีค่ะหน้าตาสดใสนะคะวันนี้
ค่ะ จ้าก็ดีใจค่ะที่ได้เงินหมื่นค่ะจะได้เอาไปต่อยอดการค้าของป้าด้วยค่ะ
ป้าได้ อ่า แล้วป้าทำอะไรอยู่คะตอนนี้ทำงานอะไรคะ
ป้าขายไข่ค่ะ
ขายไข่อ๋อโอเคแล้วได้เงินหมื่นจะทำอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ เงินหมื่นส่วนนี้ป้าจะไปต่อยอดลงทุนซื้อไข่ขายในตลาดเคหะทุ่งสองห้องค่ะ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ป้าก็จะไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันของป้าก็ขอขอบคุณท่านนายกขอขอบคุณรัฐบาลชุดนี้มากๆที่ดูแล
ค่ะ
ประชาชนได้อย่างดีก็ขอขอบคุณมากๆค่ะท่านนายกค่ะ
ขอบคุณค่ะขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีปีใหม่เช่นกันนะคะท่านนายกค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ